<laughs> ส้มตุกนี่เดี๋ยวจะต้องโชว์กินหญ้าไหมแม่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้อ๋อหนูเห็นพ่อเขาไปตัดหญ้ามาละแต่ว่ายังไม่ยกมาให้ลูกสาวเขา พ่อ โฉยพ่อไม่เอาจ้วยมาให้หนูเลย เออกินหญ้าบ่ปอถามกินหญ้าบ่เออมาเอา <laughs> แปลงหน้าเออมาเอา มาเอาเต้โล พ่อจะไปเอาหญ้ามาให้หนูเยอะ โชยหนูย้อยเย่งเฉยๆอย่าไปเอามาเยอะ
แจกวันละแจกวันละ
ไปละไปละ เฉยพ่อไปเอาหญ้าหญ้าหญ้า <laughs> มาแล้วหญ้า
วันนี้มีนายไม่เซ็ตผมให้พ่อเอกเลยนะ
ใช่ โฉยเอาหญ้ามาให้หนูอีกแล้วอ่ะ หนูต้องโชว์ให้แม่ๆกินอีกแล้วนะคะ
มาเริ่มการแสดงได้
เออการแสดงกินหญ้าเนาะ วันหลังมีนาพาบาลันมาโชว์ตัวด้วยสิ แม่เดี๋ยวมันจะบันเทิงนะคะ ทำไมวันนี้แม่แสนดีแบบหันหน้ามา
งับกินเองเลย
บอกว่าฝากก่อนนะคะแม่เขาโชว์แค่นั้นแหละ เออพ่อป้อนพ่อหนูเลยอยู่โชว์ให้ดู นี่พ่อก็แบบโอ้โหดึงให้ยาพ่อยา ยาตลอดพ่อบอกยายา มาดูว่ายากี่ครั้ง เออมีขยี้ด้วยเออแชร์
ขยี้เลยเพิ่มความหวานเหรอ
แชร์เออ <laughs> วายไม่จริงอ่ะไม่ย่อยวาย กะจะโชว์หน่อย โชว์ไม่ย่อยอ่ะพ่อ โชว์ก่อนโชว์ไปแม่กินหญ้าก่อนลูกโชว์กินหญ้าให้แม่ดูหน่อย เอาให้เอามาอีกแล้วหนูพ่อหนูไม่กิน เออ พ่อเอกถามพี่ควานหลายท่านหรือยังคะว่ามีใครอยากเลี้ยงมีนาไหมคะ <laughs> เขาสายหน้ากันหมดเลย <laughs> ยกให้ครูอันดับหนึ่งค่ะใช่ไหมเออ อุ้ยเมย์เอ้ย <laughs> เกือบทับ
จะฆาตกรรมพ่อเอกเหรอ
เกือบทับพ่อ เฉยยอ แมปนอน
อาศัยที่เผลอ